ลวกไข่กินกับกาแฟ
ลุกขึ้นไปหา
เนี่ย
คนอายุ90แล้ว แท็กซี่หน่อย ไม่เคยกิน
อิ่ม
เช้านี่รอ
มันช่วยได้เยอะเลยแหละเนี่ย
เช้ารอแล้วสองลูก
ต้องสองลูกลูกเดียวไม่พอหรอก
เออ พริกไทยหน่อย เก็บลูกมะกรูดใส่ถังข้าวสารแล้วดิ
หมดแล้วอ่ะ
ได้หมดแล้วเนี่ย
มันกำลังจะออกดอก
เอ๊ะต้นหลังบ้านมันติดลูกหรือเปล่า
ไม่ติดหรอก
หลังบ้านมีต้นนะ แดดทั้งวันเลยนะ
ตกทั้งวันแหละวันเนี้ย
ทีนี้นอนคิดว่า สิ้นเดือนที่30ก็ไปท่าเถลาทอดกฐิน สุดท้ายแล้ววัดสุดท้าย ไปได้เปล่าเนาะ
ไปวัดสุดท้ายเหรอ
ขึ้นเขาไป วันนี้เมื่อเดินแค่นี้ เลยได้มะนาว
โอ้เดี๋ยวกลับมาช็อก
ไปไม่ได้ เรื่องเขาไงเขามานั่งคุย ไปแล้วนะ
ไปทางไหน
ไปเลยไอ้หมองไป แยกเข้ากระทิงกระทึงอะไรไปนู่น ไอ้บ่อน้ำร้อนพุอะไรมันออกไปนู่นได้อะ
วัดในป่าในดงนู่นน่ะ
เออใช่บนเขาติ รถไฟนี่เนี่ย ออกจากทางหลวงแล้วนะขึ้นอย่างนี้เรื่อยไปเลย รถฟรี
วัดสุดท้ายเหรอ
วัดสุดท้าย เอาเลยเลี้ยวทางเข้าไปแล้วก็ ไปแล้วก็ขึ้นเขา
ว่าวัดนี้เป็นวัดสุดท้ายแล้วเหรอกฐินนะ
ไม่รู้ว่าที่อื่นไม่รู้นะแต่เราก็ไปได้ตรงนี้สุดท้ายอยู่แล้ว เราได้หลายวัดแล้ว
หลวงพ่อไปทอดเหรอ
ตรงที่ไหน
เนาะ
เนี่ยจะมีไอ้เนี่ยเยอะไม้ลวก ผักป่า แวงน้ำเต้าไอ้น้ำเต้าเป็นลูกเหมือนกับขวดนี่แหละ ว่ากะจะไปซื้อหน่อไม้มาไง ไม่รู้จะมีใบยะนางหรือเปล่าไม่รู้นะ อม
ไปเป็นขวดตลาดมีขายเยอะแยะ
เอาเลย
คั้นน้ำเรียบร้อย
รู้เอาใบอะไรมาปั่นมาขอดปั่นคนมันก็ไม่รู้
คนไม่ได้หรอก